สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายเบิดสุคู่สุคนมาจ้ะ มากินแกงขี้เหล็กใส่หนังเค็มน้ำยายน้อยข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยค่ะแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเลยจ้า รถโฆษณาขายของมาพอดีจ้ะ <laughs> มาจ้ะแซ่บๆจ้ะ หนังเค็มเน้นๆเลย บ่ได้กินดนละ ไปตลาดเช้ามาก็เลยซื้อ มาแกงมาอ้อม เพราะมันแกงเนาะจะอ้อมเนาะถ้าแกงน้ำทีไรอันนี้อ้อม อือหือ บ่ได้กินดนละแซ่บ บ่ได้เปิดพัดลมค่ะ เปิดพัดลมย่านเสียงรบกวนฮ้อนฮ้อน อากาศฮ้อนบ่มีลมเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ลมนิ่งเลย ตอนอืม อืม ครับ ใส่ต้นหอมใบแมงลัก น้อยบ่ได้ใส่ผักหลาย มักแบบกินขี้เหล็กเน้นๆ อืม อืม เสียงโฆษณารถมาพอดี <laughs> ก็เลยได้หยุดแวะ มีลมมาแล้ว อืม อันขี้เหล็กเพิ่นต้มไว้เนาะ เพิ่นบ่ได้ต้มหรอกค่ะเพิ่นลวกไว้เพิ่นขายนะ เฮาซื้อมาเฮาก็มาอันมาต้มอีกสองน้ำ อืม ผักใส่ก็บ่ได้กินดอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ให้งามซื่อๆ กินแกงขี้เหล็กให้สะใจไปเลย หนังต้นนี้เนี่ย มาเด้อผู้อยู่เมืองนอกค่ะมากินน้ำกัน สวัสดีเบิดสุคู่สุคน ยายดิ สวัสดีเบิดสุคู่สุคนเนาะ ทั่วโลกเนาะฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ อืมตอนหนัง ตอนหนังตอนใหญ่ขนาดเลย อืม อืม ผักคะน้าน้อย อยู่ต่างจังหวัดนะยายน้อยจะปลูกไว้เลย ปลูกไว้หลังบ้านอ้อมเฮือน เขาปลูกเสร็จแล้วเขาบ่ต้องให้มันใหญ่บ่ต้องให้มันสูงมันกินยาก เพราะว่าขี้เหล็กเขากินใบมันอยู่แล้วบ่ต้องให้มันใหญ่ พอมันใหญ่แล้วเขาก็ตัด <coughs> กินบ่กินก็ยากเขาต้องตัดตัดง่ามันลง ให้มันเป็นขี้เหล็กเตี้ย แล้วเราเขาเก็บกินมันจะง่าย แต่พ่อแต่แม่เขาเพิ่นปลูกเนาะเพิ่นปล่อยให้มันใหญ่คนโบราณเนาะมันปล่อยให้มันสูงโอ้โหกินยาก เวลาสิกินทีนี่ ต้องใช้ไม้แม่น ใช้ไม้แม่นใช้ไม้สอยเอา ต้มสองน้ำยังจะขมอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ สำหรับคนกินบ่ขมกะ ก็ดี เฮ้ยสำหรับคนกินขม เพราะสำหรับคนกินจืดก็ยังขมอยู่ ใส่หนังหลายๆแซ่บๆ อืม บ่มีน้ำเลย <laughs> แห้งขนาดเลย คำใหญ่ๆ กินอ้างผู้อยู่เมืองนอกเมืองนามาเด้อมาเด้อ กินน้ำกันเด้อผู้อยู่ต่างประเทศนั่นเด้อ ประเทศใดก็ได้มาเด้อ ต่างประเทศอยากกินก็บ่ได้กินแล้วเนาะ ของพวกนี้มันต้องกินสดๆเก็บจากต้นมาแล้วมาต้มเลย มันจะบ่ขมมันจะแซ่บ แต่ถ้าเราซื้อมาจังซี่ก็ จักว่าเพิ่นนั่น เก็บไปโดนปานใดเนาะ ต้มบ่จืดนะขี้เหล็กนี่ถ้าสมมุติเราเก็บไว้โดนๆนี่ต้มบ่จืด เขาเก็บมาปุ๊บนี่ภายในห้า ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยเราต้มแบบเดียวกับหน่อไม้เลย แล้วเพิ่นสิจืดง่าย ถ้าเขาเก็บมาว่าเก็บไว้แล้วเอามาทิ่มไว้ข้ามวันเลยบ่ได้นะสมมติเก็บมื้อนี้ไปต้มมื้ออื่นสิค่ะต้มนานจืดต้มอยู่แต่กระบุจืดมันก็มีเทคนิคของเพิ่นอยู่นะหน่อไม้คือกันหรือว่าข้าวโพดคือกันถ้าเขาเก็บมาไว้มื้อเก็บมื้อนี้เราไปต้มมื้ออื่นข้าวโพดคือกันหน่อไม้คือกันสิบ่แซ่บสิบ่อ่อนสิแข็งแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องป้องไปเบิดทุกคู่ทุกคนอิ่มค่ะแซ่บแซ่บเขากินข้าวเหนียวแล้วค่ะมันกินบ่ได้หลายกินแล้วมันแบบว่ามันอิ่มไวเนาะข้าวเหนียวมันแน่นเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเย็นกินผู้เดียวแซ่บคือเก่า <laughs> สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เบิร์ดสุคู่สุคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้อยเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีนะคะ